สวัสดีครับเพื่อนพี่น้อง <coughs> แฟนฟุตบอลต่างประเทศนะครับ แฟนนักสะสมเสื้อบอลที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเบาๆนะครับกับเสื้อ ACL 2022 นะครับ เป็นชุดเต็มมาเลยนะครับของสโมสร United City นะครับวันนี้ใส่เสื้ออินโดนะครับเสื้อบาหลียูไนเต็ดมา present นะครับเสื้อของสโมสรฟิลิปปินส์นะครับเป็น United City FC นะครับ <coughs> ก็อยากบอกว่าเสื้อฟิลิปปินส์ตัวนี้จะเป็นเสื้อลีกที่ 5 ครับลีกต่างประเทศที่ 5 นะครับที่เรามีสะสมเอาไว้นะครับ ถัดมาจาก ลีกอังกฤษลีกญี่ปุ่นลีกออสเตรเลียนะฮะลีกอินโดนี่ก็ลีกฟิลิปปินส์นะครับไม่นับลีกไทยนะโอเค <coughs> ก็การที่ได้เสื้อแบบนี้มาค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าการสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยมันก็ต้องสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดนภาษีโดนอะไรต่างหากเสื้อของเขาเนี่ยทำออกมาเป็น 2 เวอร์ชันนะครับ เป็น 2 เป็น fan replica แล้วก็เป็น player replica อันนี้คือเวอร์ชั่นเสื้อเกรดนักเตะนะครับ United City นะครับ เดิมทีนั้นก็คือสโมสรเซเลสเนกรอสนะครับของฟิลิปปินส์เป็นสโมสรดังที่เตะถ้วยเล็กมาเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วน ACL เนี่ยได้เตะมา 2 ปีติดต่อกันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ปีที่แล้วเหมือนจะชนะทีมจีนมั้ง ปีนี้ก็เพิ่งเตะไปนัดหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่าแพ้นะฮะเสื้อมาดูใกล้ๆดีกว่า โอเค เสื้อสโมสร <coughs> United City นะครับเป็นแบบนี้ การหาซื้อค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่านอกจากซื้อออนไลน์เนี่ยพอดีผมได้อาศัยการพูดคุยผ่านแอดมินนะครับของเพจสโมสรเขานะครับ ว่าเขามาเตะเมืองไทยเอามาขายเอาเสื้อมาขายไหมอะไรอย่างเงี้ย ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเขาก็บอกว่าโอเค มีหามาให้ ปรากฏว่าจริงๆเขาจะหาเสื้อขาวมาให้ เสื้อของ United City เนี่ยเสื้อเหย้า ACL เป็นสีดำแบบนี้ เสื้อเยือนสีขาวนะครับ ส่วนเสื้อโกจะเป็นสีแดง นะฮะโกเหย้าสีแดงแล้วก็โกเยือนสีน้ำเงินนะครับ แต่ผมดูแล้วสีเนี่ยสีดำเสื้อเหย้าสวยที่สุดนะครับ โลโก้ตรงกลางก็จะเป็นแบรนด์เขานะครับ แล้วก็จะมีสปอนเซอร์เป็น Allianz นะครับ Allianz นะครับ ตรงโลโก้นี่เป็นงานถักนะครับ เป็นงานถักงานละเอียดมากนะงานถักนะฮะ ตรงแขนมีอาร์ม ACL เป็นอาร์มแท้นะครับ แค่อาร์มเนี้ยก็ 350 บาทแล้วนะครับอาร์ม ACL นะฮะ อีกข้างหนึ่งนะครับ อีกแขนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นธงชาติฟิลิปปินส์นะครับธงชาติใหญ่มากใหญ่มากธงชาติชัดเจนเลยครับว่ามาจากฟิลิปปินส์แน่นอนนะครับโอเค ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่า United City นะครับ 12 เป็นเลขกองเชียร์นะครับ เสื้อนี้ถ้าเกิดซื้อในออนไลน์ประมาณ 1,300 นะครับ แต่ผมซื้อมาทั้งชุดนะครับ รวมกางเกงด้วยนะครับ 850 บาท โคตรคุ้มนะครับ และคืองานดี ผ้าดีคุณภาพดีมากๆนะครับ แถมแอดมินเขาใจดีแจกตั๋ว VIP มาให้ไปดูบอลอีก 2 ใบนะครับ โอ้โหไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับ ต้องขอบคุณสตาฟสโมสร United City มาด้วยนะครับอ่ะดูกางเกงครับกางเกงแบบนี้ นี่เป็นกางเกงบอล ปกติผมไม่ค่อยได้ซื้อนะ แต่ว่าชุดนี้เขามาแบบครบเซตมาเลย จริงๆเกือบไม่ได้นะ เพราะว่าตอนแรกถามไป บอกไซส์มาบอกอะไรเรียบร้อยแล้วเขาบอก 2XL 3XL ไม่มี เพราะว่าเขาไม่ได้เอามาด้วย เขามีแค่ XL แต่เขาบอกว่าอ้าวเอาสีขาวไหมผมบอกโอ้ไม่เอาสีขาวขาวไม่ชอบขาวมันเป็นขาวครีมอ่ะมันไม่สวย มันกลัวเลอะง่ายด้วย ผมชอบสีดำมากกว่า ถูกใจตั้งแต่ตอนเห็นตัวอย่างแล้วอ่ะปุ๊บ นี่คือโลโก้ถักผ้าถักชัดเจนนะฮะ โอเค ก็เขาบอกโอ้มีเจอร์ซี่ทั้งชุดนะครับ เจอร์ซี่ทั้งชุด 850 บาท ผมให้ไปเลยทิป 10 บาท <laughs> เอาก็ไปถึงเขาไปเอาของที่โรงแรมนะครับ ก็ เขาก็ฝากของไว้ที่ reception นะฮะผมก็เข้าไปแล้วก็ เอาซองไปยื่นให้เขา แล้วก็เอาพวงกุญแจเลสเตอร์ฝากเข้าไป เป็นที่ระลึก 2 อันนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เขาอุตส่าห์ส่งของมาให้เรานะครับบางทีมันไม่ส่งก็ได้นะครับ โอเค นี่จะเป็นการลองใส่นะครับ คุณนายเจนนี่ใส่ไปดูบอลวันนั้นแล้วรอบหนึ่งนะครับ ใส่ไปเชียร์ยูไนเต็ดรอบหนึ่ง นี่จะเป็นเสื้อไซส์ XL นะครับเสื้อไซส์ XL นะครับ ดูสิว่าใส่ได้ไหมครับไหมอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ก็ประมาณ 2XL ของไทย พอๆกับตัวเนี้ย 2XL ครับกว่าอีกตัวเนี้ยครับกว่าอีก <laughs> ก็ถือว่าเป็น XL ที่ใหญ่ประมาณหนึ่งนะ ที่ใหญ่ประมาณหนึ่ง ถือว่าใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ ไม่ได้น่าเกลียดใส่ได้อยู่ ลืมสองลืมอย่างนี้เลย เห็นไหม อย่างนี้ก็ไหนๆละใส่กางเกงด้วย โอเค นี่คือเสื้อ ACL 2022 นะครับ ของสโมสร United City นะครับ United City FC โอ้โห no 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 ก็โอเคนะ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ใส่ไปเที่ยวได้ใส่ไปเดินเล่นได้ โอเคประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่รับฟังนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนฟุตบอลและก็นักสะสมเสื้อบอลที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ หล่อเนาะ ไม่เลวไม่เลว